หากคุณต้องการที่จะแก้ไข Jump Menu นั้นนะคะ สามารถทำได้โดยการคลิกที่ตัวเมนู แล้วเลือกเมนู Windows นะคะ เลือก Behavior จะไปแก้ไขโดยการเลือกเหตุการณ์นะคะที่ใน Panel ที่ชื่อว่า Behavior ซึ่งใน Panel นี้คือการกำหนดเอฟเฟกต์พิเศษให้กับตัวเว็บเพจต่างๆ โดยโปรแกรมนะคะจะมีการแปลงการทำงานที่เราสร้างต่างๆในเว็บเพจนั้นเป็นโค้ดภาษา JavaScript ซึ่งจะใช้นะคะตัว Event หรือเหตุการณ์ โดยดูจากช่องทางซ้ายมือตรงนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็น Action ก็คือเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ให้ทำอะไรนั่นเอง ตัวเมนูนี้จะเป็นเหตุการณ์ on change นะคะ ถ้าคุณต้องการแก้ไขตัวเมนูก็ดับเบิลคลิกตรงคำว่า Jump Menu ตรงนี้ เขาจะเปิด Dialog Box ของ Jump Menu ขึ้นมาให้คุณแก้ไข ตรงนี้คุณสามารถที่จะแก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเมนู ลบเมนู หรือจะย้ายตำแหน่งเมนูขึ้นลงได้นะคะ แก้ไขข้อความหรือเปลี่ยน Hyperlink ให้กับเมนู หลังจากที่คุณแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค ถ้าคุณคลิกที่ปุ่ม Go นะคะ ปุ่ม Go นั้นจะมี Event หรือเหตุการณ์เป็น on click เมื่อดับเบิลคลิกนะคะ ก็คือมันจะ go ก็คือมันจะกระโดดไปที่นะคะ jump menu ที่ชื่อว่าเมนูหนึ่งนั่นเองนะคะ เมื่อไปดูที่มุมมองโค้ดเห็นว่าปุ่มหรือสิ่งต่างๆที่เราเลือกนั้นนะคะ ถูกสร้างมาในฟอร์มนะคะ เป็น Object ของฟอร์ม ถ้าเกิดเลื่อนไปดูด้านบนของตัวเว็บเพจ จะเห็นโค้ดภาษา JavaScript เกิดขึ้นเยอะแยะเลย อันนี้ก็คือโปรแกรมนะคะได้สร้างโค้ด JavaScript จากที่เราใช้คำสั่ง jump menu นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ จะมีภาษา JavaScript ปรากฏอยู่ แต่เราไม่ได้เป็นคนเขียนนะคะ โปรแกรมจะทำหน้าที่แปลงให้